สังขยาชาติชาติใดๆก็ดีจนถึงชาตินี้ ซึ่งลีปุญเยนะความเงินบุญของพระชิมพลีเถระเจ้า สัพเพเดวาสเบมนุสาปิยามมะรักขันตุสัพพดา อิติปิโสพุทโธชโยเมตตานิชาลิติ สิวลีจมะเทโรลาภะลาโภภะวันตุเม อิติปิโสธัมโมชโยเมตตานิชาลิติ สิวลีจมะเทโรลาภะลาโภภะวันตุเม อิติปิโสสังโฆชโยเมตตานิชาลิติ สิวลีจมะเทโรลาภะลาโภภะวันตุเม นามามิเดวาติเดวัง สัมพุทธังโสติเดสกัง อากาสัทธเนา ในสวรรค์ชั้นกามาพจรและพรหมภพ ทั้งทานกคนทันกุมพันนาคทั้งปวง ผู้มีฤทธิ์ใหญ่หลวงมีทิพจักษุทิพโสตอันประเสริฐขอถวยเทพลำเลิศที่กล่าวถึงตั้งตนแต่เทพยดาผู้สิงสถิตอภิบาล รักษาพระพุทธปฏิมาพระสถูปพุทธเจดีย์สังคีกา เสนาสนะในอารามนี้จงมีสมณหารสดับซึ่งคำประกาศแห่งข้าพเจ้านี้ ด้วยทิพยโสตประสาททุกประการเถิด เพื่อเป็นอภิปูชนียสักการะ แก่วัตถุมงคลเหรียญพังพระกาฬรุ่นโคตรเศรษฐี ที่ได้จัดสร้างขึ้นในครั้งนี้ ทางทีมงานก้าวเจริญพรและชมรมอนุรักษ์วัฒนธรรม ที โอ ที ได้จัดพิธีพุทธาเทวาภิเษกขึ้นณวันนี้ได้ประกอบกรณียกิจครบถ้วนทุกประการกับทั้งได้รับความเมตตาจากพระเกจิอาจารย์จนนางปรกบริกรรมเจริญรัตนตยาธิคุณคาถาอาคมต่างๆเพื่อให้เกิดอิทธาภิสังขารบริบูรณ์ด้วยพระพุทธคุณและกฤตยาคม เจริญด้วยมหาลาภอุดมด้วยสัพพสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล เพียบพร้อมด้วยเมตตามหานิยมมหาอุตเสน่หาอาลัยคงกระพันคุ้มกันภัยพิบัติ อุปัตวะอันตรายทั้งสิ้น ยิ่งด้วยอิทธิฤทธิและบุญญาฤทธิ์สมเจตจำนงทุกประการจงบังเกิดมีบริบูรณ์เต็มที่ในวัตถุมงคล เหรียญพังพการรุ่นโคตรเศรษฐีและพร้อมด้วยวัตถุมงคลอื่นๆที่ท่านสาธุชนได้นำเข้าร่วมณมณฑลพิธีครั้งนี้ซึ่งนับเป็นพิธีกรรมยกย่องบูชาพระรัตนตรัยได้รวมกันเป็นพลปัจจัยให้เกิดสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคลแก่ท่านสาธุชนชั่วนิรันดรกาลดูก่อนเทพยอมรนิกรทั้งหลายเมื่อได้ทราบเนื้อความตามประกาศนี้แล้วจงมาเป็นสหายในมณฑลพิธีนี้เพื่อให้สำเร็จ